Life for Life ค่ะ
อืมนะ เรียบร้อยทำบุญกันได้นะคะคุณผู้ชม ไปต่อกันที่ศิลปินอิสระจัดงานแสดงศิลปะลอยตัวในรูปทรงของหน้ากากกันบ้าง เปรียบเทียบกับพฤติกรรมของมนุษย์ในยุคของสื่อสังคมออนไลน์นะคะ ที่มักจะมีการสวมหน้ากากซ่อนตัวตนที่แท้จริง ในนิทรรศการ หนึ่งร้อย Masks นั่นเองค่ะ ผลงานศิลปะลอยตัวในรูปทรงหน้ากากเขากวางค่ะแล้วก็สื่อความหมายถึงการเปรียบเทียบกับพฤติกรรมมนุษย์คล้ายกับการรักธรรมชาติหรืออนุรักษ์สัตว์ป่า หากอยู่ในกระแสสังคมออนไลน์ทุกคนก็มักจะโพสต์หรือว่าแชร์ว่ามีใจรักธรรมชาติ แต่ความจริงอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเพียงแค่หน้ากากภายนอกเท่านั้นค่ะ
ซึ่งแนวคิดนี้นะคะมาจากคุณโอภาสโชติพันธวนนท์ค่ะเป็นศิลปินอิสระที่ต้องการสะท้อนเรื่องราวของผู้คนในสื่อสังคมออนไลน์นะคะโดยปัจจุบันเนี่ยเป็นที่นิยมมากเลยนะคะที่ทำให้การติดต่อสื่อสารระหว่างกันของผู้คนทั่วโลกเป็นไปด้วยความสะดวกซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถสร้างสื่อได้ด้วยตนเองด้วยการสร้างโปรไฟล์ให้ดูน่าสนใจ ซึ่งภาพที่เราเห็นส่วนใหญ่ค่ะก็เลยเปรียบเหมือนกับการสวมหน้ากากซ่อนตัวตนที่แท้จริงในโลกออนไลน์
มีความรู้สึกว่าผู้คนในโลกออนไลน์ยุคนี้เนี่ยมีมีการสวมหน้ากากเข้าหากัน จากการที่เล่น Facebook ทุกวันทุกวันเราก็สังเกตเห็นอาการของคนนะว่าแต่ละคนนี่พยายามปรุงแต่งภาพตัวเองให้ดูดีอะไรอย่างนี้ฮะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนเหมือนกำลังใส่หน้ากากบางคนมีหลายอันในหน้าเดียวอะไรเงี้ยแต่ละหน้าเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง ก็เลยทำงานชุดนี้มาเพื่อสะท้อนความรู้สึกตรงนี้ครับชุดนี้พยายามสร้างรูปทรงเป็นแบบลอยตัวให้เหมือนลักษณะคล้ายๆหน้ากากแล้วก็ใช้เทคนิคเอ่อ เป็นกระดาษรีไซเคิลเอามาปั้นผสมกาวปั้นให้เหมือนเหมือนเหมือนดินเลยฮะ
หนึ่งร้อย Mask เป็นการรวบรวมหน้ากากสื่อความหมายเปรียบเทียบทั้ง หนึ่งร้อยสิบ ผลงาน ผลงานชุดนี้ก็ใช้เวลาในการสร้างสรรค์ในหนึ่งปีเลยนะคะ โดยการใช้วัสดุจากธรรมชาติอย่างกระดาษนิตยสาร กระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษรีไซเคิลนะคะ ที่สามารถร่วมชมได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ ที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครค่ะ
แหมก็มาทันกระแส
อื
The Max
ม
รายการร้องเพลงพอดีเลยนะคะ
ใช่
แต่นี้ก็เป็นเรื่องจริงนะที่สื่อออกมาเพราะว่าสื่อสังคมออนไลน์จริงๆแล้วก็เราโพสต์ในสิ่งดีๆที่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นยังไงไม่ไม่คงไม่มีใครโพสต์เรื่องที่ไม่ดีของตัวเองลงไป
ก็ยากก็ยากอืม
ใช่ไหมนะคะก็เห็นด้วยกับทางศิลปินนะคะไปต่อกันที่เอเชียทีค
ค่ะ